อากาศร้อนๆครับ ก็หาร่มนั่งครับ พอดีเจอร่มสวยๆครับ ตรงนี้เป็นซุ้มมะขาม ลงไปริมคลอง น้ำใสๆหน่อยครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ แน่นอนนะ หลับ ไปแล้ว อุ้ยโอ้ ย อุ้ยขาด โอ้ ขาดเลย พันอะ โอ้เสียดาย โอ้โห100 ปอนด์ครับ <laughs> น่าจะคมอ่ะ เนี่ยมันขาดเยอะด้วยเลย มันขาดตรงสีน้ำเงินอ่ะ ว่าพันอะไรเนี่ยโอ้โหดึงไม่ขึ้นครับ ไซส์ประมาณ2 บวกๆนี่แหละ แต่มัน แรงไง โอ้โห ประมาณ2 โลหน่อยๆเลยไม่ใหญ่มาก แต่เหมือนมันพันอะไรแล้วมันก็ กระตุกปึ๊ดขาดเลย เสียดายครับ นั่งอยู่ ร่มๆนะครับแล้วก็เนี่ยมีพัดลม <laughs> ก็เลยอยู่ได้สบายหน่อยครับ พัดลมพกพา เป่า แล้วก็ยิงไปด้วยครับ ตอนนี้ ทีแรกก็เป่าเอาแค่หายร้อนเนี่ยแต่ตอนนี้หัวร้อนเลยครับ <laughs> ขาด หัวร้อนต้องเป่าหัวเลยครับเนี่ยช่วยได้ครับเป่าหัวร้อน โอ้เสียดายครับ ไหม้หมดเลยมือ ก็จะไม่อยากให้มันพัน มันเป็นนี่ไง ท่อดูดน้ำครับไม่อยากให้มันพันไง ก็เลยดึงก็โอ้โหสู้กับมันเนี่ย มือไหม้หมด มันปรับระดับได้ครับเนี่ยเลข2เลข3เลข4แรงสุดเบอร์5แล้วแต่อุณหภูมิความหัวร้อนของเรา อาการวันไหนเราหัวร้อนมากเราก็เพิ่มมากครับ กดอีกทีก็ปิด ถ้าหัวร้อนน้อยก็กดไม่ต้องแรงนะเราจะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอก ก็ดีครับช่วยแก้ปัญหาหัวร้อน วันนี้เป็นยาง 14 รู 3 แปซิฟิกนะครับ ตัด 16 ครึ่ง นุ่มๆหนึบๆนะ 14 รู 3 ใช้ทนทนลืมๆนะครับขาดยาก สมราคา บ่ายกว่าแล้ว พอขาดไปก็เงียบยาวเลยครับ เงียบยาวเลย ได้ตัวเดียว ไซส์ประมาณ9 ขีดหรือโลนี่แหละ แต่ตัวเครื่องนั้นน่ะ เอาลูกดอกช่างเบนไปกินซะได้ นะไว้โอกาสหน้าค่อยมาแก้มือใหม่ครับ หัวนี่เอาเค็มๆ เพิ่งมาดูนะครับ สาย PE บาดนิ้วเลยอะ พัน แกะ PE ออกแล้วก็ มันถึงจะขาดทีหลังแต่ตอนที่พันนิ้วเนี่ยสายมันไม่ขาด พันนิ้ว เป็นแผลเลย นิ้วชี้แถบนี้ไหมโอ้โหปากก็ไม่ได้ใหญ่โตแล้วถ้าทำไมมันแรงอย่างนี้ ชโดมหาการเสียท่ามันครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราไป ต้องไปแก้มือ อีพุ่มนี้พุ่มมะขาม หวานเจี๊ยบ